สวัสดีครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคุณดู แป๊บหนึ่งจัดกล้องแป๊บหนึ่งโอเค โอเคโคตรเรียวเลย นี่ผม tatkung นะครับวันนี้จะมา reaction เรื่อง อสูรพลิกฟ้านะครับผมใน EP ที่21นะครับผมหรือตอนที่21นะครับผมซึ่งความเดิมจากตอนที่เราจะเป็นความเดิมที่ประมาณว่าเหมือน วินเชอร์จะเคลียร์กับศิษย์พี่ได้นะว่าโอเค ศิษย์พี่ก็จริงใจกับเราจริงไม่ได้จะแสวงหาประโยชน์อย่างเดียวจริงๆอะไรเงี้ยถึงแม้ตอนแรกจุดประสงค์คืออยากจะแสวงหาประโยชน์จากเราแต่แบบตอนหลังก็จริงใจกับเราจริงๆนะอะไรเงี้ยเนาะ ซึ่งนั่นแหละแล้วก็ตอนท้ายคลิปเราก็แบบสู้กับไอเด็กจากสำนักกระบี่ป่ะผมจำไม่ได้ว่าระดับเท่าไหร่ระดับปานฟ้าแล้วผมจำได้นะแต่รู้สึกว่าเหนือกว่าอินเชอร์ประมาณ2ปานอะถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะคนดู แล้วก็ปะทะกัน3กระบวนท่าเนาะซึ่งอินเชอร์ก็น่าจะรับได้3กระบวนท่าเลยตามที่เราเห็นอะก็นั่นแหละก็น่าจะชนะมันแล้วก็น่าจะเป็นลูกพี่มันแน่ๆผมว่าโอเคคนดูซึ่งคลิปนี้เป็นยังติดตามรับชมมันแล้วก็จะเริ่มคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อไปเนาะโอเคเราจะมาเริ่มคลิปด่วนนะครับผม
ตอนที่ 21
มา โอเค โอ้กระบี่กระเด็นเลยว่ะ โอ้ยหักเลย <laughs> หักเลย ช็อกเลยผมว่านะ ระดับน้อยกว่าอันนี้แต่ทำกระบี่หักได้อะ กระบี่แม่งโคตรเท่ ของอินเชอร์แม่ง
เจ้าแพ้แล้ว
ใช่
เจ้า ไม่นึกว่าเจ้าจะรับทะลวงสุริยันได้ ยังบทขยี้กระบี่ข้าอีก
ทำลายกระบี่ <laughs>
เจ้า
แข็งแกร่งไหมล่ะ
เก่งกาจกันไปแล้ว
นี่
ลมปราณที่แท้จริงก็แข็งแกร่งถ้าอยู่ระดับลมปราณจิตข้าไม่มีทางเป็นคู่ต่อสู้เจ้าได้เลย
ใช่ ใช่จริง
เจ้า เหมือนว่าเจ้า
คู่ควรมากกว่า
จะคู่ควรกับท่านพี่องค์หญิง
ยังต้องให้เจ้าพูดหรือ
อ๋อ
เจ้าแพ้แล้วรู้ว่าบุรุษจะทำอย่างไรใช่ไหม
เอาอีกแล้วน้องอินคนนี้
ข้าหลิงเจียนพูดคำไหนคำนั้น
โอเค
ลูกพี่
โอ้ ไอเด็กนี่แม่งมันเจ๋งจริงผมชอบมันนะ อนาคตยังไกลไอเด็กเนี่ย
ลูกพี่ ท่านทำอย่างไรลมปราณแท้จริงถึงเก่งขนาดเนี้ย
เรื่องนี้ซับซ้อนนิดหน่อย
เป็นถึงลูกพี่ท่านห้ามใจแคบนะ
ไอ้ยังกูต้องมาสอนวิชาให้มึงอีกเลยเนี่ย
ช่วยชี้แนะน้องหน่อยสิ ข้าจะได้ไม่ถูกท่านพี่ตีหน้าจำวนช้ำทุกครั้งอีก
เช่นนี้ก็ต้องดูพฤติกรรมเจ้าแล้ว
อ่า
จริงเหรอ ขอแค่ท่านยอมสอนข้าอย่าว่าแต่เป็นน้องท่านให้คารวะเป็นอาจารย์เลยก็ได้
โอ้
<laughs>
ล้อเล่นพอได้แล้วเข้าเรื่องเลยเถอะ
เอาโอเค
องค์หญิง พวกเรามาพระราชวังเพื่อมอบเทียบเชิญการแข่งขันจัดอันดับแก่ราชสำนักโดยเฉพาะ องค์หญิงกรุณารับไว้ด้วย
โอเคครับ
อืม
ที่เขาพูดกันเมื่อตอนก่อนใช่ปะ
ขอบคุณ
ครึ่งปีให้หลังหมู่บ้านกระบี่สวรรค์น้อมรับการมาเยือนของราชสำนัก หากน้องอินมีเวลาก็มาดูด้วยได้
กูจะแข่งเลย
ข้างกายองค์หญิงมีบุคคลมีความสามารถเช่นน้องอิน การจัดแข่งขันอันดับครั้งหน้าราชสำนักต้องรุ่งโรจน์เพราะน้องอินเป็นแน่
ครับผม
หอ ครั้งหน้าหรือ
เช่นนี้แล้วหน้าที่ของเราเสร็จสิ้นขอตัวลาตรงนี้
อ๋อ เพราะเขาคิดว่าครั้งนี้แบบวินเชอร์คงไม่ไหวใช่ปะผมเข้าใจนะ
ข้ายังไม่ได้ขอคำแนะนำจากพวกพี่เลยนะ
นิสัยของหลิงอวินนั้นสุขุมมาตลอด วันนี้ทำไมถึง เสียงน้องอวินเจ้าเป็นอะไรไป
อ่า กูแอคตั้งนาน
ปราณกระบี่ของหลิงเจียรุนแรงมาก
<laughs> กูเกือบจะไม่ไหว
แม้ข้าจะขวางได้แต่ก็บาดเจ็บภายใน
ใช่ใช่ใช่ระดับมันห่างกันเนาะ
แต่ว่าไม่เป็นไรหลิงอวินคงดูออกว่าข้าระงับอาการบาดเจ็บเขาปกป้องศักดิ์ศรีของข้า
อ๋อ
ดูท่าว่านายน้อยหลิง
อ๋อ
ช่างเป็นสุภาพบุรุษจริงๆ
อ๋อเชี่ยทนดีนะมึงอ่ะ
ข้าต้องรีบรักษาบาดแผลเตรียมสมุนไพรหลอมยาวิเศษโลหิตมังกรไปพร้อมกัน
โอเค ผมไม่ชอบอะมุมกล้องเนี้ยว่าแล้วแม่งเดี๋ยวต้องมีคนแอบตามแล้วมันก็มีจริงๆโอเค
ออกมาเถอะ สะกดรอยตามมาตลอดทางและดักหน้าก่อนได้ เจ้าก็เป็นมืออาชีพ
โอ้
ไม่เลวไม่เลวเจ้ามีความสามารถจริงๆไม่ทำให้ข้าเฟิงไปอีผิดหวังที่เปลืองแรงกับเจ้า
กูไม่ชอบเสียงพากย์แบบนี้ มึงนี่ตัวเหี้ยทุกคนแน่เลยใครพากย์เสียงนี้
เฟิงไป
เฟิงไปอี ใครคือเฟิงไปอีวะจำไม่ได้ละอ๋อไอ้สำนักเพลิงปะ
มาเพราะมู่หลงอี้หรือ
<laughs> เฉลียวฉลาดถ้าอย่างนั้นเจ้าคิดว่าที่นี่เป็นอย่างไรชอบหรือไม่
ก็ดี ก็
เหตุใดพูดเช่นนั้น
ไม่แย่
สร้างสุสานนะสิข้าเลือกตั้งนานเชียวนะ
สุสานใคร
ดีมากเหมาะกับเจ้ามาก
<laughs> บอกกับมึง
ที่แท้ฝีปากเจ้าก็ไม่เลวข้าชอบฆ่าคนที่มีความสามารถนี่แหละรู้สึกดีมากเลยละ
แน่นอน
เช่นนั้นก็อย่าเสียเวลา
มาเลยมาเลย
เที่ยงคืนเป็นฤกษ์ดีในการฝังศพ
เจ้าลงมือก่อนเถอะข้าชอบเป็นฝ่ายรับ
ตามที่เจ้าปรารถนา
พูดแปลกๆมึงนี่ โอ้ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วมันดักไว้หมดแล้วผมว่า
เฮ้ย
เอ๊ ฝั่งตรงข้ามน่าจะแบบได้เปรียบเรื่องแบบความเหลี่ยมเนาะ เหลี่ยมน่าจะเหนือกว่าเราเยอะ อะไรฝ่ามืออสรพิษเหรอ มา โอเค พญาหงส์ป่ะเนี่ย
ไฟลมปราณแรกเริ่มคิดทำลายบึงอสรพิษข้าไร้เดียงสาเกินไปแล้ว
ไหวอยู่สวย โอ้มันมีเรื่อยๆได้เหรอ
นี่ ไม่จบไม่สิ้นหรือ
ใช่ แต่ทำงี้เรื่อยๆผมว่าพลังปราณก็ต้องหมดก่อนปะ
ต่อจากนี้ลองกระบี่จูบอสรพิษของข้าดีไหมน่าสนใจกว่านะ ฮะ
โอ้โอ้โอ้มากลางปีกพญาหงส์แล้วมา ใส่ไปเลย
เจ้าทั้งที่อยู่ระดับลมปราณก่อตั้งคุมลมปราณล่องเวหาได้อย่างไร
มึงแพ้แล้ว
ไปตายซะเถอะไอ้โรคจิต
โรคจิตยังไงเนี่ย
ไฟ ขยายปีกแล้วระบำ
ฮิว นี่กู โดนอัดกระแทกนั่นเหรอ มันคงรู้สึกงี้แน่เลย
แย่แล้วอาการบาดเจ็บภายในกำเริบ
ชีวิตเชื่อไม่เสียเปรียบเลยนะคือสภาพร่างกายไม่พร้อมเลยว่ะ
ไอ้โรคจิตยังไม่ตายหรือ ดวงแข็งเสียจริง
ท่านลุงฟางช่วยข้าด้วย
ลุงฟัง
ใครก็ช่วยเจ้าไม่ได้
ผู้น้อยที่ทำร้ายนายน้อยข้า
อุ้ย อุ้ยมึงมาจากไหนเนี่ยอุ้ย
ลมปราณปฏิพีระดับ3 ไม่ใช่เจ้าจะต่อกรได้
ปัตตภีระดับ 3เหรอ กูใช่กูไม่ไหวแล้วกูรู้อยู่แล้ว คือนายน้อยมึงมาหาเรื่องกูก่อนอันดับแรกนะอุ้ย
เจ้าทำร้ายนายน้อยก็ช่างเถอะยังจะเอาถึงตายอีกเช่นนั้นอย่าโทษที่ข้าจะฆ่าชีวิตเจ้า
โอ้ย องครักษ์เรามาละ ก็
เฮ้ย
นายน้อยมึงจะฆ่ากูก่อน
โอลี่รีบฆ่าเขาเร็ว
ไม่ต้องให้ข้าลงมือ
อ๋อคนสวยของเราอะใช่ปะ
อะไรนะ
ตายซะเถอะ
ใช่ปะล่ะบริการคนสวยเราอะ สุดยอดเลยคนสวย ข้ามระดับพันธพีขั้น3ได้ง่ายๆเลย
ปีศาจไอ้หมอนี่เป็นปีศาจ
สับมันเลย สับมันเลยเออ สวย
เทพธิดา ข้ารู้ว่าเป็นเจ้า เจ้ากลับมาตามสัญญา
สุดยอด
ทำไมไม่ออกมาพบข้า
เออ
ข้าแค่รับปากว่าจะปกป้องเจ้า3 เดือนแต่ไม่ได้รับปากว่าจะพบหน้าเจ้า
ครับ โอ้
ยิ่งไม่มีทางเชื่อฟังเจ้า
เอ้า
เจ้าไม่ต้องมาเปลืองสมองอีก
เอ้า
<laughs> เป็นเจ้าจริงๆบุญคุณต้องขอบคุณต่อหน้านี่คือคุณธรรมอันดีงามเรา
เหลี่ยมมึงหนาเตอะจริงๆ
เจ้าก็ออกมาเถอะ
เฮียโคตรเหลี่ยมเลยอินเชอร์วิธีพบหน้าคนสวย
เทพธิดาคนนี้นี่ เย่อหยิ่งเสียจริง
ใช่คนนี้แม่งยากคนนี้ยาก
ๆข้าจะทำให้ปรากฏตัวให้ได้ แต่ว่าในตอนนี้ ต้องไปทำธุระก่อน
จวนแม่ทัพเจิ้นเป่ย
เจิ้นเป่ย
เป็นฝ่ายรับอย่างเดียวคงไม่ดีมู่หลงอีข้ามามอบของขวัญชิ้นใหญ่ให้เจ้าแล้ว
ผมไม่ค่อยชอบเลยการปลอมตัวของ หยุนเชื่อ roleplay ได้สมบทบาทมากด้วย
นายน้อยเฟิงนายน้อยของข้าอยู่ด้านใน ไม่ทราบว่ายังมีคำสั่งหรือไม่
ข้ากับสหายมู่หลงมีเรื่องสำคัญจะหารือ เจ้าไปเฝ้าทางเข้าจวนแม่ทัพไม่ว่าใครมาก็ห้ามเข้าเข้าใจหรือไม่
ขอรับ
roleplay แม่งยังกระทั่งสำเนียงโคตรเป๊ะเลยมึงนี่
ฮะใครกัน
สหายมู่หลงดูท่าทางไม่เลวเลย
ไปอี เจ้ามาดึกขนาดนี้หรือทำสำเร็จแล้วเหรอ
ข้าออกโรงเองทั้งทีจะพลาดได้หรืออย่างไร
เยี่ยมไปเลย
ไอ้นี่นี่เองจำได้แล้ว
ถือว่าระบายความโกรธแทนข้า หากข้าไม่ได้บาดเจ็บ
ก็นึกว่าเป็นใครตั้งนาน
ข้าอยากดูท่าทางน่าสมเพชของไอ้สารเลวนั่นเหมือนกัน
สหายมู่หลงข้าเอายาวิเศษรักษาแผลมาให้เจ้ายาพลิกฟื้นหากสหายกินมันเข้าไปจะหายดีในเร็ววัน
ไปอีมีสหายเช่นเจ้าข้าโชคดีสินี่กระไร
เฮ้ยสหายมู่หลงเกรงใจเกินไปแล้ว
มึงตาย มึงตาย
สหายมู่หลงเป็นอะไรไปหรือ เจ็บลำคอจนออกเสียงไม่ได้ใช่หรือไม่
ยินเจ้า
เมื่อครู่เจ้าบอกว่าอยากเห็นท่าทางน่าสมเพชของข้าใช่ไหม
ว่าแล้วไม่ต้องทำอย่างนี้ มึงแม่งโคตรสุดเลย โคตรสุดเลยมึงอะ
มีวิธีเอาชีวิตรอดสูง ขอชื่นชมท่าทางน่าสมเพชของเจ้าให้ดีๆแล้ว
ตายมึงอะ แม่งจะเล่นกูนอกเกม โอ้
อยากขอความช่วยเหลือหรือ น่าเสียดายที่ข้าไม่ยอมให้เจ้า
ที่นี่โคตรโหดเลยแม่งเหมือนเชื่อ
ใช้กระบี่สหายรักของเจ้าส่งเจ้าขึ้นสวรรค์
ถือว่าฉลาด
นี่แย่แล้วแย่แล้ว
เอากระบี่ไอ้เหี้ยนี่มาฟัน
เกิดเรื่องแล้ว
ตระกูลแม่ทัพเจิ้นเป่ยกับตระกูลแม่ทัพผิงซีทะเลาะกันน่ะ
เออใช่ไหม
ทำไมกันน่ะ
ถือว่าฉลาด
ได้ยินว่าเฟิงไปอีนายน้อยผิงซีลอบฆ่ามู่หลงอี้นายน้อยเจิ้นเป่ยเมื่อคืนเนี่ย
จริงหรือไม่
กลั่นยาวิเศษโลหิตมังกรได้สักที
แม่งก็ฉลาดเลยเชื่อใช้อาวุธศัตรูฆ่าศัตรูอีกทีหนึ่งอ่ะ
คิดไม่ถึงว่าในตัวเฟิงไปอีจะมีวัตถุดิบกลั่นยาที่ต้องการ มาประเคนถึงที่เลย
ไว้3 เม็ด
ความบริสุทธิ์เต็มเปี่ยมสมบูรณ์แบบ
กินเลยเพื่อน
นี่คือยาเม็ดอะไร
อุ้ยคนสวย เทพธิดามาทำไมครับ
เทพธิดา <laughs> ว่าแล้วเจ้าต้องมาปรากฏตัว
ทำไมตัวยามีกลิ่นอายลมปราณจักรพรรดิ
ง่ายมากเพราะโลหิตมังกรที่กันมาจากมังกรระดับลมปราณจักรพรรดิ
อ่า
เจ้ากลั่นยาระดับสูงขนาดนี้ได้วิธีการกลั่นยาของเจ้าข้าไม่เคยได้ยินมาก่อน
ผมระดับเทพอะครับ
ดังนั้นข้าเลยเรียกเจ้าออกมาคุย ไม่แน่นะอาจมีอีกหลายเรื่องที่ไม่เคยได้ยิน
นี่
ถ้ายังมาพูดคารมคมคายคำสัญญาของเราก็จบ
ก็ได้ เคล็ดโอสถวิชากลั่นยาเช่นนี้เรียกว่าเคล็ดโอสถ
เครสโอสถ
เคล็ดโอสถเหรอ เจ้าใช้วิธีเคล็ดโอสถในตำนานเหรอ
มุกพิสุราลัยชัดๆคำพูดจากปากบุรุษไม่มีความจริงเลย
ไม่ขนาดนั้น
ข้าขอถามเจ้าอย่างหนึ่ง
มอลลี่แม่งแถงหมดเลย
ถามได้เลย
เจ้าเรียกตัวเองว่าหมอเทวดามีวิชาการแพทย์ขั้นสูงแถมรู้วิชากลั่นยาที่อาศัยโชคชะตานำพาความสามารถของเจ้าไม่ว่าความสามารถใดก็แข็งแกร่งมากพอที่สำนักใดๆแต่จะแย่งเชิญเจ้าไปเข้าร่วม
ก็ ใช่ ใช่ใช่ใช่ ไปไหนก็ได้หมดอะ
ทำไมเจ้าถึงยอมลดตัวมาอยู่ในจวนลมปราณวายุค้ราม
โอ
อิสระ
อิสระเหรอ
โอ้
พอเข้าร่วมสำนักก็ไม่อาจออกได้อีกใช้ชีวิตเพื่อสำนักเดียวตลอดกาล
ใช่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 
สิ่งนี้สำหรับข้าแล้วไม่อาจยอมรับได้
เออผมก็อาจจะไม่ยอมรับได้เหมือนกันนะ
สิ่งที่ข้าต้องการคืออิสรภาพสมบูรณ์แบบ
ในเมื่อเป็นเช่นนี้ทำไมเจ้าถึงให้ข้ารู้ด้วยว่าเจ้ามีพลังเหล่านี้ เจ้าไม่กลัวข้าพูดออกไปเหรอพอสำนักพวกนั้นมาตามเจ้า
ไม่ ไม่หรอกเจ๊คงไม่พูดหรอก
เจ้าก็ไม่มีสิทธิ์เลือก
เป็นเพราะข้าเชื่อใจเจ้า
โอ้
คนแบบข้านะระดับเจ้ายังไม่อาจสู้มดได้แต่หลังจากข้าบาดเจ็บเจ้ากลับปกป้องข้ารักษาแผลให้ตอนนี้ยังกลับมาตามสัญญาแถมช่วยชีวิตข้า
โอ้ โอ้ ใช่ คนดี
นี่แปลว่าภายนอกเจ้าดูเย็นชาแต่จริงๆในใจกลับดีงาม
นี่ ดูมันโต๊ะดูมันโต๊ะคนนี้
<laughs> อีกอย่างเจ้ายังงดงามขนาดนี้ถ้าคนอื่นบอกว่าเจ้าคือเทพธิดาข้าก็เชื่อแน่นอน
นี่ นี่
มองอย่างไรก็ไม่มีทางเป็นคนเลว
มึงนี่แบบสุดๆอ่ะ
เจ้านี่รู้จักพูดจริงๆ
ใช่
เทพธิดา ข้าถามอะไรหน่อยได้หรือไม่
อะไร
เจ้าเป็นคนวังเซียนเมคาเยือกแข็งใช่หรือไม่
อ่า
ถ้าเจ้าไม่พูดข้าจะคิดว่าเจ้ายอมรับ อย่างนั้นเจ้ารู้จักลูกศิษย์ที่ชื่อเซี่ยชิงเย่หรือไม่
ใช่ใช่ใช่
เจ้ารู้จักชิงเย่เหรอ
พอพูดถึงชิงเย่ทำไมนางมีปฏิกิริยารุนแรง
เออ
ข้ากับนางโตมาด้วยกันต่อมาข้าไปจากเมืองล่องเมคาได้ยินว่านางแต่งงานแล้วจากนั้นก็ไปวังเซียนเมคาเยือกแข็งดังนั้นเลยเป็นห่วงนิดหน่อย
อ่า ที่มันแต่งเรื่องโคตรเก่งเลย
ถูกต้องนางอยู่วังเมคาเยือกแข็ง ถ้าปีนี้เจ้าเข้าร่วมการแข่งขันอาจจะได้เจอนาง
โอ้จะได้เจอเหรอ
หาปีนี้หรือ นางเพิ่งจะ18 ปีนี่มันฝืนเกินไปหรือเปล่า
คนอื่นไม่ได้แน่นอน แต่พรสวรรค์และความตื่นรู้ของชิงเย่เรียกได้ว่าหายากไม่มีใครเทียบเทียมแม้แต่หลิงอินก็เทียบไม่ได้
อ๋อเพราะว่า แบบเราเปิดปานให้หมดแล้วเนาะ
รอบก่อนหลิงอินติดอันดับด้วยวัย17 ปี เซี่ยชิงเย่จากวัยเมคาเยือกแข็งก็ทำได้
อืม
ชิงเย่ ตอนนี้แข็งแกร่งขนาดนี้แล้วหรือ
ข้ารู้ว่าเจ้าไม่เชื่อ เจ้าไม่จำเป็นต้องเชื่อ
กูเชื่อ
ถึงตอนนั้นเจ้าจะได้เห็นเอง
กูเชื่อกูเชื่อ
แล้วเทพธิดาเจ้ารู้หรือไม่ว่าบุรุษผู้ใดที่โชคดีได้แต่งกับชิงเย่
<laughs> แค่คนไร้ประโยชน์
โอ้โห
ชิงเย่แต่งงานกับเขา
โอ้ยเหี้ย
เพื่อทำตามสัญญาของพ่อ
ไอ้เหี้ยโคตรเจ็บเลยคำเนี้ย
แต่ก็อย่างที่เจ้าบอกต้องเป็นบุรุษที่โชคดีที่สุดในใต้หล้า แม้มีเขาเป็น10 ล้านคนก็ไม่คู่ควร แต่กลับได้เป็นสามีภรรยาในนาม ช่างเป็นพระคุณที่สวรรค์ทรงโปรดให้เขา
โอ้โหโคตรแรงเลย โคตรแรงเลยอ่ะ พวกมึงแบบ <laughs> แม่งพูดโคตรแรงแต่ถ้าแบบมองในมุมมองถ้าเทียบกันก็อาจจะเป็นอย่างนั้นจริงๆก็ได้แหละถ้าในมองตามผู้หญิงเนาะ
เจ้ามีอะไรในใจหรือเปล่า
เออ <laughs> กูแค้น
แม้มีเขาเป็น10 ล้านคนก็ไม่คู่ควร แต่กลับได้เป็นสามีภรรยาในนาม ช่างเป็นพระคุณที่สวรรค์ทรงโปรดให้เขา
ศิษย์พี่ข้าตัดสินใจแล้วข้าจะเข้าร่วมการแข่งขันครั้งนี้
ว่า มาพิสูจน์ตัวเองใช่ปะ
ฮะ แต่จำนวนของผู้เข้าแข่งขันต้องได้รับจากการคัดเลือก ข้าก็ไม่มีสิทธิพิเศษ แต่ถ้าเจ้าอยากเข้าร่วม ต้องเป็น1 ใน 3อันดับแรกของสุราลัยนินการนี้ครึ่งปี
ข้ารู้แล้ว
โอเค
ดังนั้นต่อจากนี้ข้าต้องจากไประยะหนึ่ง
ไปฝึกกันเนาะ
ทำไมกัน
สำหรับข้าแล้วที่นี่สบายเกินไป ข้าต้องการสภาพแวดล้อมที่ลำบากเพื่อกระตุ้นศักยภาพ
เข้าใจเข้าใจ
ถึงจะมีผลสำเร็จในเวลาครึ่งปี
จากไปก็ดี
เอา
ไม่สิ ดีที่สุด
เอา
ตอนนี้เจ้าเป็นที่จับตามอง
อ๋อ
อยู่ราชวังต่อไปต้องติดร่างแหความขัดแย้ง
ใช่ใช่ใช่
เพียงแค่ข้าทำใจจากเจ้าไม่ลง
ครึ่งปี รอข้าครึ่งปี
อ่า
ข้าต้องกลับมาอย่างแน่นอน พาตัวเองที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้นกลับมา
น่าสนใจ
ข้าจะรอเจ้า เจ้าก็อย่ากดดันตัวเองเกินไป
อย่างนั้นอยากจะให้ขึ้นถึงปานฟ้าให้ได้แต่แบบมันต้องใช้เวลานานเหมือนกันเนาะปานฟ้าก็ อย่างน้อยต้องอยู่ที่ปานแท้จริงขั้นปลายๆปะ ใช่ปะมีปานเริ่มต้นปานก่อตั้งปานแท้ปาน ฟ้าปานปฐพี ผมจำได้ประมาณนี้นะห้าอันอะแต่ไอ้ขั้นเจ็ดก็คือปานจักรพรรดิปานที่แบบเป็นของมอลลี่อะอันนี้ก็น่าสนใจคนดูว่าจะเป็นยังไงต่อเนาะ โอเค ซึ่งตอนนี้ก็ เหมือน ไอ้มู่หลงใช่ไหมมันจะส่งเพื่อนมันมาจัดการเราอะไรอย่างเงี้ยเพราะแบบ เรามันเล่นมันสนักเลยมันก็จะจัดการเราซึ่งแบบ ฆ่าไม่สำเร็จนะอะไรอย่างงี้อ่ะ ซึ่งพวกนั้นเป็นคุณชายตระกูลใหญ่เหมือนกันนะมันก็แบบมีบริการดติดตามใช่ป่ะ ซึ่งในบริการดจะมาฆ่าเราเสร็จปุ๊บเขาเรียกว่าเทพธิดาเราก็มาช่วยได้สำเร็จ อะไรอย่างงี้แล้วก็ มาคุยกับเทพธิดา feel เหมือนต้อๆอ่ะแบบ แยบๆหน่อยจีบนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยเผื่อติดอะไรว่าไปซึ่งหล่อนคนนี้แบบแม่งโคตรยากเลย แล้วบอกว่าแม่นางเย่เราก็แบบว่า หล่อนเป็นแบบคนที่มีพรสวรรค์มากสุดๆเลยตอนนี้อะไรเงี้ยเนาะ ซึ่งเขาก็บอกว่า ไอคนที่แม่งได้แต่งงานในนามกับหลอดนี่ก็คือแบบ โชคดีที่สุดละ10 ล้านคนก็ไม่มีใครโชคดีเท่ามึงละเพราะมึงเป็นคนที่ไร้ค่าเหี้ยๆเลยอะไรเงี้ยโอ้มันเจ็บมันเจ็บ <laughs> เจ็บเจ็บแต่มันถ้ามองในมุมมองของในเรื่องเนี้ยอะ เรามองในมุมมองของคนฝึกตนอะไรเงี้ยมันก็อาจจะเป็นอย่างนั้นจริงๆอะเพราะเขาเรียกว่าไง เพราะว่ายุนเชอร์ณตอนนั้นคือไม่สามารถฝึกตนได้เลยด้วยซ้ำคนดู get ปะ ไม่มีสิทธิ์ในการฝึกตนเองได้เลยอะไรเงี้ย แล้วก็ ยังไงอะมัน ปานเริ่มต้นยังไม่มีด้วยซ้ำปานก่อตั้งยังทำไม่ได้เลยอะไรสักอย่างแล้วมันก็ไม่คู่ควรเนี่ยแล้วเทียบกับหลอดที่แบบมันเป็นพรสวรรค์มากหลังจากที่แบบว่า แต่จริงๆหลอดก็เก่งอยู่แล้วระดับหนึ่งเว้ยแต่แบบพออินช่วยมันเปิดปาน24ที่อะไรสักอย่างที่แบบว่ามันสามารถฝึกเร็วขึ้น10เท่าได้เสร็จปุ๊บโหหลอดแม่งน่าจะแบบติดปีกเลยเนาะจังหวะเนี้ย ก็นั่นแหละคนดู ซึ่งตอนนี้ก็เป็นแรงกระตุ้นให้อินเชอร์อยากจะไปเข้าร่วมงานประลองนี้ให้ได้เนาะภายในครึ่งปีนี้ใช่ปะ นั่นแหละน่าสนใจคนดูว่าจะเป็นยังไงต่อนะผมว่า โอเค ต้องจากไปครึ่งปีอ่ะเพราะว่ามันสบายเกินนี่เนี่ย ไอความสบายทำให้แบบอินเชอร์ไม่ค่อยพัฒนาแล้วกันผมว่านะมันไม่มีแรงกระตุ้นไม่มีแรงกดดันเนาะเหมือนช่วงก่อนที่พัฒนาได้เร็วเพราะว่าเขาเรียกว่าไง ฝั่งตรงข้ามมันระดับสูงกว่าเราเราต้องเร่งระดับตัวเองให้ได้ภายในเดือน2เดือนอะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบฝึกให้เต็มที่อะไรเงี้ยก็เข้าใจได้คุณดู ก็นั่นแหละซึ่งน่าสนใจมากว่าจะเป็นยังไงต่อนะผมว่านะ โอเค ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปนะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวสวัสดีครับบ๊ายบาย